สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอกิจกรรมข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันนางสาวสายลุงลักกิจ เจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมในส่วนของกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก การทำกิจกรรมต่างๆของเด็กปฐมวัย ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้มีการเปิดทำการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ภายใต้มาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการอย่างเคร่งครัด โดยบรรยากาศการทำกิจกรรมการเรียนการสอนภายในศูนย์เด็กเล็กนั้น เป็นไปอย่างครึกครื้น กิจกรรมที่สอง การรับมอบวัสดุอุปกรณ์
วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
เพื่อดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า วันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวิตรีโกมลนักพัฒนาการเด็กเล็ก และนางสาววีรวรรณนิสากรเสน ตัวแทนศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เข้ารับมอบวัสดุอุปกรณ์
วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
เพื่อดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลบางปู โดยมีนายธีรพลชุนเจริญ ประธานกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลบางปู หรือนายกเทศบาลตำบลบางปู เป็นผู้มอบวัสดุอุปกรณ์ให้กับตัวแทนในครั้งนี้ กิจกรรมที่สาม การร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพ เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา นายวิสุทธิ์โคสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน นางดาราพันธ์นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน ตัวแทนกองสวัสดิการแรงงาน และตัวแทนศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพ เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ณ อาคารร้อยปี วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร กิจกรรมสุดท้าย การร่วมประชุมฟังความคิดเห็นร่างรายงาน ผลการติดตามการดำเนินงาน ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางดาราพันธ์นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน และนางสาววิตรีโกมล นักพัฒนาการเด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมการประชุมและนำเสนอผลการดำเนินงาน เพื่อขับเคลื่อนและสนับสนุนตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องพานุมาตร ชั้น สิบ โรงแรมรอยัลริเวอร์ กรุงเทพมหานคร และทั้งหมดคือกิจกรรมข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย จังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สามหกศูนย์สองแปดสามเจ็ด สำหรับวันนี้ ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน